มีท่านใดสักถามไหมครับสักถามหน่อยไหม
อาจารย์หนูขอนิดนึงค่ะ
ครับครับ
UnderCut เนี่ยคือมันไป กัดที่ตัว ริมขอบตรงชิ้นงานใช่ไหมอาจารย์ระหว่างแนวเชื่อมกับ
ใช่ ใช่ถ้าเนี่ยมันจะอยู่ในชิ้นงาน แนวไม่จำเป็นต้องเป็น single V นะเป็น double V ก็ได้ พอเราเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บอันนี้มันเติมหลอมใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าปุ๊บมันแทนที่จะเป็น smooth อย่างเงี้ยมันไปกัดตัวนี้ออก นะ ปุ๊บโอเคไหมครับ นะ กัดเนื้อชิ้นงานออก ถ้าเราตัด cross section อย่างนี้นะดูนะ แต่ถ้าเราดูด้าน front view เนี่ย นะอันนี้เป็นเกล็ดเชื่อมนะครับเกล็ดเชื่อมซึ่งแตกต่างกับ lack of fusion lack of side wall กับ underfill แต่ถ้า underfill เนี่ย ปึ๊บ แต่ถ้า underfill ใช่ไหมครับ underfill ปึ๊บเห็นขอบนี้นะ เรายังเห็นตรงๆตัวนี้อยู่เลยยังเป็นรอยต่อนี้อยู่เลยคนละอันนะ
ค่ะ
ตัวนี้เราจะสับสนตอนดู cross section ของเราสอบเนี่ยมี cross section ด้วยนะเราต้องดู cross section ของแนวเชื่อมด้วยนะครับ แล้วบอกว่าอะไรคืออะไรนะ ทางทีมงานเขาเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเตรียมอย่างเช่นเนี่ย คำว่า defect ความแตกต่างระหว่าง underfill กับ นะและ incomplete fusion นะครับผลนูนมียังไง hot crack cold crack นะครับ crack ต่างๆนะครับชนิดต่างๆเนี่ย